สวัสดีครับยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนกายภาพบำบัดของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสามจังหวัดสงขลาครับวันนี้นะครับครูปัวหรือคุณครูปณิธิธรรมิกกุลนักกายภาพบำบัดจะมาสอนนักเรียนเรื่องการบริหารกล้ามเนื้อมือนั่นเองครับ ครับโดยวัตถุประสงค์ของการบริหารกล้ามเนื้อมือนั้นคือหนึ่งนะครับเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมือนั่นเองครับสองเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นนะครับของกล้ามเนื้อมือนะครับเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อติดหรือกล้ามเนื้อหดหลังนั่นเองครับ ครับนักเรียนก่อนจะไปเรียนกันเนาะเรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนดีกว่าโดยกิจกรรมเต้นตามจังหวะเพลงนั่นเองโดยเพลงที่ใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับการบริหารกล้ามเนื้อมือมีท่าขยำมือจับมือนะครับ นักเรียนคิดว่าเพลงไหนเอ่ย เพลงจับปูดำขยำปูนานั่นเองเราไปเต้นกันเลยครับ
จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล เล่นกันเพลินแล้วเชิญกันมา จับปูกันนะอละว่าสนุกจริง จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนแปลชะออและเฮนอนแปลหลับไปชะออและเฮนอนแปลหลับไปชะออและเฮนอนแปลหลับไป
เป็นยังไงบ้างครับเพลงจับปูดำขยำปูนาสนุกไหมเอ่ย ครับเรามาเริ่มเรียนกันเลยเนาะ ครับการบริหารกล้ามเนื้อมือนะครับวันนี้ครูปัวจะมาสอนทั้งหมดเก้าท่าด้วยกันครับ โดยท่าที่หนึ่งนะครับคือท่าเหยียดข้อมือขึ้น หรือท่ากระดกข้อมือขึ้นนั่นเองครับ ท่าที่สองนะครับท่างอข้อมือ หรือกระดกข้อมือลงครับ ครับท่าที่สามนะครับท่ากำมือนะครับท่าที่สี่ท่าแบมือ ท่าที่ห้านะครับท่า กางนิ้ว ท่าที่หกท่าหุบนิ้ว ครับท่าที่เจ็ดนะครับท่าเหยียดนิ้วครับ ท่าที่แปดท่างอนิ้ว และท่าสุดท้ายท่าที่เก้าท่าจีบนิ้วนั่นเองครับเราไปเริ่มฝึกในแต่ละท่ากันเลยครับครับท่าที่หนึ่งนะครับท่าเหยียดข้อมือขึ้นหรือกระดกข้อมือขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะทำสิบครั้งนะครับช้าๆตามคุณครูเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับถ้านักเรียนคนไหนนะครับแขนอ่อนแรงนะครับสามารถใช้มืออีกข้างนะครับที่มีแรงนะครับช่วยได้นะครับอ่ะทำตามครูเลยนะครับอ่ะหนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สิบครับอ่ะท่าที่สองนะครับท่าต่อไปนะครับท่างอข้อมือนะครับอ่ะทำตามครูเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ครับถัดไปนะครับท่าที่สามและท่าที่สี่นะครับคือท่ากำมือและแบมือนะครับเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะทำตามคุณครูเลยครับ หนึ่งกำมือแบมือสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบครับ ครับถัดไปนะครับท่าที่ห้าและท่าที่หกนะครับท่ากางนิ้วและก็หุบนิ้วนะครับสามารถทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับโดยท่าเริ่มต้นนะครับอยู่ในท่าคว่ำมือหรือหงายมือก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ครูจะแสดงท่าในท่าคว่ำมือนะครับอ่ะเริ่มกันเลยนะครับ กางนิ้ว หุบนิ้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับเก่งมากครับ ครับท่าถัดไปนะครับท่าที่เจ็ดนะครับท่าเหยียดนิ้วหรือท่า กระดกนิ้วขึ้นนั่นเองนะครับโดยเราจะทำทั้งหมดห้านิ้วทั้งห้านิ้วเลยนะครับโดยนิ้วละสิบครั้งนะครับ เรามาเริ่มกันที่นิ้วโป้งกันเลย หนึ่งกระดกนิ้วขึ้น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถัดไปนะครับนิ้วชี้นะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถัดไปนะครับนิ้วกลางหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ถัดไปนะครับ นิ้วนางนะครับอ่าถ้านิ้วอื่นกระดกตามมานะครับ เราให้ใช้มืออีกข้างนะครับ กดทับไว้ได้นะครับอ่ะเริ่มเลยนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะและสุดท้ายนะครับนิ้วก้อยนะครับอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เก้า สิบอ่าเป็นยังไงบ้างครับ ยากไหมเอ่ย ครับท่าถัดไปนะครับท่าที่แปดนะครับท่างอนิ้วนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยทำทั้งห้านิ้วเหมือนเดิมนะครับอ่ะนิ้วโป้งนะครับหนึ่ง สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สิบอ่ะนิ้วต่อไปนะครับ นิ้วชี้หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เก้า สิบอ่ะนิ้วต่อไปนิ้วกลางนะครับหนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สิบอ่านิ้วต่อไปนิ้วนางนะครับหนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เก้า ครับถัดไปนะครับงอนิ้วก้อยนะครับ เพื่อไม่ให้นิ้วอื่นนะครับงอตามมานะครับ เราจะงอนิ้วที่เหลือทั้งหมดก่อนนะครับ เหลือแต่นิ้วก้อยไว้นะครับจากนั้นก็งอเลยครับสิบครั้งเหมือนเดิม หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สิบเป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ครับท่าถัดท่าถัดไปนะครับท่าสุดท้ายท่าที่เก้านะครับ จะเป็นท่าจีบนิ้วนะครับ โดยจะให้นิ้วโป้งนะครับ จีบกับปลายนิ้วนะครับ ที่เหลือนะครับ อีกสี่นิ้วนะ อ่าทั้งชี้กลาง นาง ก้อยเลยนะครับอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับ กลาง นาง ก้อยนะครับอ่านับเป็นหนึ่งรอบนะครับทำสิบรอบนะครับ รอบที่สองชี้ กลาง นาง ก้อย รอบที่สามชี้ กลาง นาง ก้อย
รอบที่สี่ชี้กลางนางก้อยรอบที่ห้าชี้กลางนางก้อยรอบที่หกชี้กลางนางก้อยรอบที่เจ็ดชี้กลางนางก้อยรอบที่แปดชี้กลางนางก้อยรอบที่เก้าชี้กลางนางก้อยรอบสุดท้ายนะครับ
ที่สิบชี้ กลาง นาง ก้อย ครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้สนุกไหมเอ่ยการบริหารกล้ามเนื้อมือนะครับ นอกจากจะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมือ และเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อมือนะครับยังเป็นการเตรียมความพร้อมนักเรียนนะครับ เข้าสู่ การทำกิจวัตรชีวิตประจำวันในการช่วยเหลือตนเองอื่นๆนะครับ อาทิเช่นนะครับ การตักการหยิบช้อนทานข้าวนะครับ การหยิบแก้วดื่มน้ำนั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับครูปัวขอลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。